สวัสดีครับ อยู่กับผมเรเซอร์เบนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ StepGuru นะครับ โดยวันนี้ครับเรเซอร์เบนเนี่ยจัดให้เต็มๆ 1 คู่เลยนะครับ ประจำวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะโหบอลพรีเมียร์ลีกบอลหลากหลายลีกกลับมากันแล้ว จัดให้เน้นๆเลยทีเดียวนะฮะมาดูว่าวันนี้จะ Here we go ดีดนิ้วให้กับทีมทีมไหนนะครับผมชอบก็จัดขัดก็สวนกันได้เลยนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรกันอยู่แล้วนะครับผม โดยวันนี้ครับจะมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาเตะเวลากำลังดีครับ4ทุ่มครึ่งนะก็คือแบบไม่ดึกจนเกินไปก็คือเลือกมาสัก4เที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็นอนสักพักนึงก็ตื่นไปทำงานตื่นไปเรียนกันได้ครับ เป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับอันโตนิโอคอนเต้ของสเปอร์เนี่ยน่าจะต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับเพราะว่าต้องการทำแต้มไล่อันดับในการที่จะไปเล่นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า หรือว่าต้องทำแต้มเนี่ยดีดหนีทีมอื่นๆด้วย เพราะว่ายังมีโควต้ายูโรปาลีกเนี่ยก็ต้องรอคอยอยู่เหมือนกันคอนเต้ก็ต้องการจัดเต็มนะครับ ซึ่งเคนซอนเบนตันคูโคลูเซฟสกี้ฮอยเบิร์กยอริสพวกนี้เนี่ยพร้อมลงสนามอยู่แล้วครับทีนี้คอนเต้ต้องการ 3 แต้มแน่ๆแต่บอกก่อนนะว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพราะดูเสื้อวันนี้ด้วยว่าใส่ทีมอะไรมา สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับของเอ็ดดี้ฮาวนะครับผมเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็พร้อมจัดเต็มอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยผลงานจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่ครับ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มดีมากๆ ไม่รู้ว่าเจ้าชายเนี่ยโหอาชีพมาเยอะมากมายขนาดไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโจลิงตันเนี่ยไปเล่นกองกลางตัวรับเล่นโคตรดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าวันนี้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะบุกไปชนะได้ครับมีเด็กที่ไรอันเฟรเซอร์เอยหรือจะเป็นคริสวูดหรือคนอื่นๆเลยผมเชื่อว่าจะทำได้ดีในเกมนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมว่านิวคาสเซิลบุกไปชนะ 2-1 แน่นวน 3 แต้มต้องมานะครับผมเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของสเปอร์เนี่ยชนะไปได้ 3-2 แต่วันนี้นิวคาสเซิลจะล้างตาเว้ยนะฮะวันนี้ผมเลยบอกว่านิวคาสเซิลต้องมานะครับผมเพราะฉะนั้นลาไปก่อน Here we go โดยเลเซอร์เบนวันนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีชาว StepGuru ทุกคนด้วยนะครับไปดูเลยดีกว่านะครับบอลที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับนั่นก็คือบาร์เซโลนานะครับวันนี้นะครับบาร์เซโลนาก็จะมีโปรแกรมเปิดบ้านนะครับเล่นเกมลาลิกาสเปนต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเซบีย่านะครับสำหรับบาร์ซ่าครับผลงานช่วงหลังยอดเยี่ยมสุดๆเลยครับ12 เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครนะครับ5 เกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกนะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะรวดที่สำคัญนะครับเกมรุกนี่โหดมากครับยิงประตูคู่แข่งไป 17 ลูก และก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นนะครับตัวหลักๆในวันนี้ครับลงกันได้หมดครับโอบาเมยองนะครับเฟรานตอเลสอุสมานเดมเบเล่นะครับแดนกลางอย่างพวกกาบี้เฟรงกี้เดยองนะครับรวมไปถึงเปดรี ลงเล่นกันได้ครบนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเซบีย่าซึ่งถือว่าผลงานช่วงหลังในการออกไปเยือนไม่ชนะใครมาแล้ว 8 เกมติดต่อกันนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยครับที่บาร์เซโลนาจะเก็บ 3 แต้มนะครับแล้วก็ขึ้นไปลุ้นรองจ่าฝูงนะครับเล่นในบ้านกำลังมั่นใจแบบนี้เชื่อว่าเกมนี้บาร์เซโลนาจะสามารถเอาชนะได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาง StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับวันนี้ผมฝนตรงลาไปก่อนสวัสดีครับ